สบายดีสวัสดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ ไปนาในรอบหลายเดือน บรรยากาศดีดียามเช้า มิวกี้เพิ่นไปก่อนแหละเนาะ แต่ละคนก็ไปหาตกกาตกมงยอดข้าวยอดน้ำหวานข้าวหวานน้ำกันเบิดเลยเนาะ บรรยากาศหมู่บ้านเฮา ยามนา เออนี่นี่โอ้ผู้ กุ๊บก็มีเห็นบ่ ห้านน้อยๆหนึ่งเนาะก็เรียกว่าห้านใหญ่ เฮ้า ให้นอนนาว่ะ <laughs> หอบข้าวหอบของ นอนไห้นอนนาแล้วไปทางกลางก็ได้ทางนี้ลุ่มบุมบั่มบ่ กงเงา แดงแผ่พื้นอะไรหรอ ดอกมะขามดกได้ปีนี้
มันบ่พอ
ม่วนบ่พลอย <coughs> ใบมะกอก โอ้ โห ท้องผ้าเฮ็ดใกล้สิออกแล้ว
แม่มันยังใหม่เลย
อะไร เออ นั่งดีๆจ้ะ เพื่อนครัวก็ สภาพทาง ปีนี้พลอยใช้ต้องนอนนานหลายมืออยู่
ว่าจะฝนตกกันเนาะแต่นี่
เออว่าจะพ้นตกขำยามเดือนเจ็ดเดือนแปดให้ซ้ำได้จ้ะวะ ว่าจะพ้นตกมันก็เป็นไปสิโลด เพื่อนก็จะแต่ละคนมีแท่งน้ำหมดแหละ สูงอะไรเหือนหลังนี่ สองสามยอด หน่อไม้ หมู่บ้าน
ไปยังกับพ่อ
งัวไว้
นอนบ่หรอก
งัว นาตีนบ้าน ไม่นี่ใหญ่ๆเนี่ย ทางเป็นเหวไปเลย
เมื่อนั้นฝนตกน้ำบ่อยมากบ่
มากแล้ววะ พอยพอยพอย มีอย่างนี่ ควาย เริ่มสิหายากแล้วควายดิ น้ำเต็มก็ได้มือตะเก่าแถวนี้นะ วันนี้จะมารีวิวทางไปนานะคะพี่น้อง เออ โอ้โอ้โอ้ พอดียังไทย ซื้อพเนียงไทยใหม่ บดีดอก ขนาดรถอีแตนยังไปช้ำนี่เลย โอ้ย ถึงบ่อีแตนที่ช้ำได้จ้ะวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่น้ำพิมาน เฮ็ดนาเด้เพื่อจะได้กินข้าวมันน้อยๆ มันข้าวราคาถูกถูก
เออหัว
หัวกันเลย
เจ้าไปหน้าก็สบาย
สบายอยู่ดอกคำน้ำมากก็ย่างไปเด็กครัว อันนี้ทางเก่าเนี่ย มึงเนี่ยโยดไปเลยครัวก็ได้ โอ้ จะไปเรือหรือ เพเบิด โอ้โอ้ย ดินทรายแล้วมันเจือนง่าย ลุดบ่แหละ ทำบ่พากันเอาขี้ดินใส่อีกไปได้อ นี่เห็นบ่ ไปสิแปลงที่ไปได้มันก็บ่ทนน้ำได้ โอ้พอใส่ถอยหลังด่วนเลย แปลนบ่แล้วแถวนี้ คันเฮ็ดพวกออกแถวเนี่ยโอ้ทั้งไงทั้งยาว ดอกมันไงบางยาว พวกส่วนมันก็จะ แต่เก่านี่หกหกขนาดแถว มันหัวใหญ่หัวงามแถวแถวเนี่ย ดินมันเป็นดินผุยๆเนาะ เออ โอ้ วู้ <laughs> เขาใช้หัวขนาดเลย <laughs> หัวแอกแอก อยู่ห้องเช่า กินข้าวริมทาง ทำงานรับจ้าง บริษัทเตาถ่านจำกัดผู้เดียว ก็มะม่วง
ห่วงว่าจะเก็บอีกเหรอ
สามสิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีมันถ้าได้เก็บป้าม่วงหล่นกองอยู่ อ้าวผู้ค่อยเห็นมะม่วงกวนตากแดดไปหา อันนั้นเบิด ขึ้นล้าเบิดมันบ่แดดทิ่มไปโชว์คามถาด เออไผกับท่านได้ปลูกเนาะมันปีนี้เนาะ
บ่พบเจ้าบ่ได้ จะได้ก็จะผูกก็จะผูกแล้ว
ยังทันปลูก หัวยังพอใช้แห่ <laughs> ที่แต่พ้นบ่ตก
ได้ชวนกับพี่เจมา
ทุกยังบ่ตื่น ยัง
เจมาแล้ว
ยังมายังบ่ตื่น
เออ
ตอนนี้ก็ฮอดทางของนี่ก็ใครแน่คันแม่นขับรถจักรก็ขับได้อยู่นี่ฮะ แต่วางที่ผ่านมาแล้วมันแบบ มันยากหลาย เฮ็ดเฟืองพ่อใหญ่จะได้ออกลายแล้วนี่เฟืองเราลาย ออกปีผู้แปดแล้วเนาะปีนี้ ปีนี้เขาจูดแป้นเอาเติดเลย ดอนเฮ็ดปวก ยังแต่ดอนแถวนั้นเขาบ่เคยไปหาจ้าเสือแถวนั้นนะเฮ็ดกะลายคือกันได้นี่เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงก ใกล้เลยหาซื้อเสียมมาไว้ปู๊ เขาจูดผักกะลินี่ หาเฮ็ดสบายแล้วนี่คันออกนี่ เฮ็ดปวกนะคันเฮ็ดละโงกมองมันเป็นแบบนี้ เดินเขาหน้าเขา ไล่อ้อยแหงเสา บ่พอใจ เมื่อเจ้าไม่อยู่ บางคนพอไปได้อยู่ขี้ดินทรายบางเนี่ย แต่คนตกหนักๆก็ไปบ่ได้โอ้ ทำเส หูจะชิโน ยายเฒ่านี่นั่งเองนะยายเฒ่านี่ใครบริใกล้ นั่งเองเขาหมอกเขาหมอกเลย เขาก็อ้อมเอานาภายนามันตะกี้แถวนี่นาหกขนาดหกอลิรอ เฮ็ดนี่ ดอนเดียวนี่ก็พอแห้งแหละสัตว์ปูสัตว์ป่า กระตงกระต่ายบไดีอึดแต่เก่าแถวนี้ แต่กระโพก รถคากิตมนะ ลายอะไรได้ ทางนี่น้อยพอดีคนเที่ยวไปนาค่ะเด็ ลัดไปนี่โอ้ยเผื่อจะผ่านป่าอันนี้มรสุมนี่ฮะ ย่านพีสิตาย ตอนไปโรงเรียน
แต่ความหน้า
อ้อย ปลูกอ้อยเนี่ยบางคนก็ได้ดีบางคนก็ลบทุน อีกสิบปีข้างหน้านี่หรือว่าสามปีข้างหน้านี่กกตาลแถวนี่ป้าสุ
ได้กำไรแล้วนี่
เออได้กำไรนี่ขายทั้งก้านขายทั้งหมาก
ดีมันแหละ
เขาเพจของหวานนี่นะมึงเนี่ยพี่น้องเลี้ยงกันเลยเขาปลูกงามงาม นี่นะบอกไว้งัว แล้วก็ไปปลูกลายกันนี่นาก็ได้อันยังไม่ใหญ่เฉพาะเขา
กินก็บ่ไหวกินแล้ว
โอ้ยไปไปไหว ผู้ดีแบบมันใหญ่เลี้ยวไปในชะลอนเลยดินเขาเจ้าว่าปลูกกกตาลน่ะดินดี ขายได้เบิดนับแต่ก้านมัน เอาไปเห็ดกันพลอย หมากตาลก็แบบโอ้ ทำที่ขายแล้วนี่ โอ้ ไปพูดเลย ใหญ่บ่ละ
โอ้ย แดดแท้ ไอ้ห้อง โอ้โห
แดด แดดแต่เช้าอะไรวะนี่ ฮึบ วังนี่ก็ดินดีได้วังนี่ก็ได้ดินมันผุผุเด้แบบเฮ็ดออกค่ะออกอ้วนๆเลย เนาะ เขามีเงินอะไรปั๊บให้ปั๊บนา อันนี้ฮะ เห็ดทางนี่ได้นี่ทางยังติดหนี้เขาอยู่ได้นี่ให้กระเจ้าดันให้แล้วก็แปลงให้น้าให้เขา สิบปลายล้าน
นี่บ่กระเจ้าโทมน่ะ
เออทมได้นี่แหละและทมมันเพียงค่ะ
โทมฮอดผู้บอก
ทมฮอดตะกกอัน หน่อไม้ให้แหละทั้งนาบริทมก็จะบ่ให้ทม กูเจ้าก็จะบ่ให้ทม อันนี้แหละเราให้ทมและทมนี่ออกเงินกันนี่ ยังติดหนี้เขาเจ้าไว้อยู่ เก็บบ่ได้ หน้าเขาบุอยู่ทางนี้เขาก็บ่ให้แล้วเขาผู้หน้าทางนี้กะเก็บ
บ่ก็ผมแต่นั้นนี่ก็โอเคอยู่
เออในนี่โอเคอยู่นี่
มันไปฮอดผู้มันก็บ่ปานใด ก็เป็นอยู่นำบ่หั่นเนาะ
ล่มๆกะ เออในวังทางขึ้นทางดำเด้ ใครแล้วเนี่ยนี่ฮะตะกี้ฮะเป็นโชกโศกฮะพี่น้องอาจจะเคยเห็นดอกที่ข่อยถ่ายเป็นโชกโศกดินล่มๆฮะเด้ นี่ใครอยู่นี่ เออก็แป้งให้หน้าให้เขา เด้ ผู้ไทยให้เขา แต่ก็มันล่มล่มเพียกเพียกคอพี่ไหนนี่ฮะ ไง บางทีน เด้ โอ้ย เด้แต่ก็เอานี่ก็พอแห้งเลยนี่ ให้เนี่ยแล้ววันนี้ วงนี้นะผมมีมองไปก็สิเพ่อีกแล้วนี่ เนาะ น้าผมมีมองไปวงนี้ก็สิเพ่อีกแล้ว บ่ใส่ท่อให้มันไหลไปเด้ แถวนี้ก็ยังอยู่คือเก่านี่ รถจักรก็ลุยขนาดได้แท้นี่ ขนาดผู้ไทยทำนี่ยัง ตายสิบเลยสิบปลายล้าน ทำเอามาทมบางหันนะก็ต้องให้ทมทำเอาจากบ่อื่นมาทมมันก็ต้องให้ทม ทำไปดันที่ดินก็จะทมก็จะบ่ให้ทม ตอนนี้ก็มาหอดนาแล้วพี่น้อง <laughs> บักยัง ปะ บักด่าง ไปย่างผู้ย่างผู้ เอิ้นมันเอิ้นมัน นี่ไว้เติบเนาะมึงก็ได้ตอนนั้นแน่น้อย เออไปลูกไป
มายัง
อ่า
มา
อ่า กกหมักอินทรีย์ เบิ่งมะม่วงก่อน ใจทาง ไหม โอ้ ดกเหมือนกันนะเนี่ย โก โกหน่อไม้ไหล ได้กอเดียว เหลือตายเรียบ บ่อกบแสนลกลุงลัง เอามาปล่อยที่ผ่อนนี่ผ่อน ผ่อน เอามาปล่อยนะอันนี้ฮะ เครียดนี่ เล่นเต็มอยู่ใน เออ เอามา เอามาจะใช้ผ่ายางอันนี้ ชื่อไม่ใช่ เออ สั้นโพด บ่พี่ช้างชานี่ <laughs> น้อยก็น้อยโพด หุ้ย บอกก็อนุบาลก็โพดว่าน้อยอลิหรอ <laughs> เลิก เลิก เลิกกว่าหันดีกว่า รถ ชามข้อมือหนึ่ง โอ้ย อนุบาลกับอนุบาลโพด หอดนายเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ไปแล้วบ๊ายบาย